ครับผมก็กราบสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะเจอกับนักกีตาร์เช่นเคยครับผม วันนี้นักกีตาร์ก็มี เวลามาออกหมายไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง นาต้าลงหมาย เก้าโมงนะครับผม สิ้นสุดประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนาต้าก็ถอยแล้วครับผมอากาศมันร้อนๆนะครับ นาต้าต้องขออภัยด้วยนะครับที่นาต้าไม่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี หรือนานาได้ติดตามกัน วันนี้นักกีตาร์ก็ จะมาตกปลาช่อนนะครับผม หมายที่นักกีตาร์เลือกวันนี้นะครับผมเป็นหมาย บ้านท่าลาดนะครับผม จังหวัดสกลนครของเรานั่นเองบ้านท่าลาดอำเภอพังโคนนะครับผม นานาสนใจ ก็สามารถเข้ามา ลอง ตีจิบได้นะครับนี่ปลาตองไก่ มีกระสูบมีชะโดแล้วก็มีปลาช่อนให้เล่นนะครับผม หมายนี้เป็นหมายเด็ดของนักกีตาร์เลย โอเคครับผมวันนี้บรรยากาศก็ร้อนๆหน่อยวันนี้นักกีตาร์ก็มากับกบยางแซ่บเว่อร์รุ่น แซ่บจริงมันจังกับช็อกเกอร์ครับผมสองรุ่นแล้วก็บิงโก้ด้วย ช็อกเกอร์ของเราก็จะมีขนาด สามจุดห้า เซนนี่ครับผมช็อกเกอร์สวยๆเลย ลวดลายอลังการมากครับผม ละเอียดยิบเลยงาน เนียนๆงานมีคุณภาพมากครับผม ลวดลูกหมุนอะไรหน้าตาที่หยิบใส่น้ำยาง ก็จะเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลย โอเคครับผม เป็นการไม่เสียเวลานักกีตาร์ขอไปโชว์ผลงานกันเลย Let's go ผม มัน มันอยู่ในหลุมเข้ามานะ ไม่ทราบว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ ร้อน อากาศร้อนร้อน กัดช็อกเกอร์นะครับผม ช็อกเกอร์ของเรา สุดยอดอีกแล้วนะครับ ถ้าแต่ ลองตีหยอดหลุมดู หยอดไปหยอดมา สามไม้สี่ไม้กัดเลยครับนะ ไม่ต้องย้ำมาก โอเค แต้มแรกของเราวันนี้ นะครับ นี่ ไซส์เกือบดันโลประมาณ ห้าหกขีดได้เจ็ดขีดได้ครับผมตัวนี้ ไซส์สวยเลย นี่ ครับผม กัดกบยางแซ่บเว่อร์รุ่นช็อกเกอร์ เต็มคอ มันกันเลย อากาศวันนี้ร้อนร้อนจริง ตัวนี้ก็เป็นกบยางแซ่บเว่อร์รุ่นช็อกเกอร์ขนาด สามจุดห้า เซนสองใบหลิวตีไปกรอกกลับมีฟองแล้วก็มีเสียง มีกันสวะนะครับผม ตาก็โดนไปแล้ว ใสเกือบดันโลครับผมปลาช่อนหมานี่สวย เห็นไหม ตีย้ำไปย้ำมาก็ดูดตบ โอเคฝากผลงานแล้วผมกับกบยางแซ่บเว่อร์รุ่นช็อกเกอร์ตีให้แตกแล้วแยกทาง แล้วก็ไปตามแต้มต่อกันเลย Let's go เด็ดมาก เจอไซโล เจอดันโลแต่ว่า ไม่ได้เปิดกล้อง มันกัดอยู่ใกล้เรือแล้วนะ วิ่งมาใส่บุ้มเลย นี่ตัวที่สอง แต้มใหญ่ ตัวนี้ไซส์โลดันโลครับประมาณโลหนึ่งโลสองได้ตัวนี้ ใหญ่นะ โอเคครับผมตัวนี้ไม่มีคลิปกัดช็อกเกอร์ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม เราก็ไปตามแต้มที่สามกันต่อเลย Let's go ใหญ่นะ โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว มากัดตรงหน้าเรือแล้วนะ มาแล้ว ช่อนไซส์สวยมาแล้ว วิ่งมากัดตรง ตรงเรือพอดีเลย ครับผม อืม แต้มที่สี่ ได้ช็อตเนี่ยครับช็อตที่สอง เดี๋ยวไม่เปิดกล้อง ครับผม นาต้าก็หยอด ตรงมุมนะครับ แต่มันตามมากัดตรงหน้าเรือพอดีเลย ปล่อยเหยื่อให้ จมน้ำมันก็วิ่งมากัดเหยื่อครับผม โอเค กับปลาช่อนไซส์สวยอีกหนึ่งแต้มครับผม ก็ขอฝากผลงานไว้ครับผมกับกบยางแซ่บเว่อร์รุ่น ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ตีให้แตกแล้วแยกทาง สีม่วงครับผม สามจุดห้า เซนสองใบหลิว เคาะมีเสียง ช็อกเกอร์ประทับใจอย่างเดียวครับ วัดปลาเนี่ยไม่ไม่มีหลุดสักตัว ต้องใส่สายให้แน่นๆนะครับสายดีๆ ช็อกเกอร์ครับชอบ มันจะชอบติดตรงลิ้นอะเวลามันโดนอะ งานสวยๆจากค่ายแซ่บเว่อร์นะครับผม นาต้าก็ขอฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผม สำหรับนานานักตกปลานะครับที่กำลังตามหาเหยื่อที่วัดติดง่ายๆ ขอเบ็ดคมๆ กัดช็อกเกอร์ พอได้ผลเข้านะถ้าใช้ช็อกเกอร์นะครับ สุดจริง กับช็อกเกอร์ครับผม ต้าขอไปตามแต้มต่อ let's go มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม้เดียวครับผม เมื่อกี้รอจังหวะอยู่นะเมื่อกี้ มันจะเอาอยู่แล้วมันไม่เอา นี่ ตัวเล็กมากเลย ช็อกเกอร์ แต้มที่ห้า ครับผม ก็มีช็อตประมาณสามช็อตนะครับนะ นี่ กบยางแซ่บเว่อร์รุ่น ช็อกเกอร์ นะครับผม หมายนี้เป็นหมาย เดี๋ยวนะนักกีตาร์จะแนะนำหมายก่อน เดี๋ยวนักกีตาร์จะแนะนำหมายนะครับหมาย ของเราที่ตกวันนี้ เป็นหมาย บ้านท่าลาดนะครับผมอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครของเรานั่นเองนะครับผม นาตาก็ตีมพักหนึ่งละ สองสาม ชั่วโมงนะครับผม ได้อีกสักแต้มก็นาตาก็จะไปตัดคลิปให้นะได้ชมกันครับผม โอเค เป็นการไม่เสียเวลา เราไปโชว์ผลงานแต้มต่อไปกันเลย Let's go กับช็อกเกอร์ตีให้แตกแล้วแยกทางไปกันเลยครับผม Let's go ตัวเล็กนิดเดียว ครับผม วันนี้นักกีตาร์ก็ขอจบทริปในการออกหมายไม่เพียงแค่นี้นะครับผมนักกีตาร์ก็ลากเรือขึ้นมาไว้ข้างบนเรียบร้อยนะครับผม